I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
สวัสดีครับ บริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำนะครับผมเป็นตู้ AHU นะครับ Control Panel ก็คือเป็นตู้ที่ใช้ในการควบคุมระบบ AHU หรือ แอร์ นะครับที่ใช้กับพวกระบบ chiller ต่างๆเนี่ยก็จะใช้ตู้ control ชุดนี้ เพราะว่าจะต้องมีการคุมในเรื่องของพัดลม ด้วยแล้วก็ในเรื่องของวาล์วน้ำเย็นด้วยนะครับผม เพราะว่าตู้นี้จะไม่เหมือนพวกแอร์ทั่วไปนะครับ ถ้าแอร์ทั่วไปก็คือจะเป็นระบบที่ แอร์ตัวต่อตัวก็คือจะใช้ ไปติดตามผนังทั่วๆไป แต่ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ร่วมกับระบบที่เป็นระบบ chiller ซึ่งระบบ chiller เนี่ยก็จะเป็นพวกตามห้างสรรพสินค้า โรงแรมนะครับ หรือสำนักงานต่างๆ หรือจะเป็นพวก โรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นระบบใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ระบบ AHU ตัวนี้ เพราะว่าเขาจะมีระบบ chiller นะครับที่ทำความเย็นซึ่งทำน้ำเย็นเนี่ยนะครับ อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ เมื่อมีน้ำเย็นเข้ามาเนี่ยระบบเขาจะดันน้ำเย็นเข้ามาในระบบนะครับ ซึ่ง เราจะมีหน้าที่ในการสั่งเปิดวาล์วนะครับ ตัวนี้จะมี thermo นะครับในการสั่งเปิดวาล์วเพื่อเอาน้ำเย็นเนี่ย วิ่งเข้ามาในคอยล์นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับก็จะดูดอากาศแลกเปลี่ยนแบบนี้นะครับ น้ำเย็นก็จะหมุนอยู่ตลอดวนอยู่ในคอยล์อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งน้ำเย็นตัวนี้ก็อย่างที่บอก ระบบ chiller เขาจะทำน้ำเย็นออกมานะครับผมเราก็มีหน้าที่ในเรื่องของเอาตู้นี้ไปติดปุ๊บเนี่ยแล้วก็เราต้องการอุณหภูมิในห้องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันไม่ได้ปุ๊บก็จะสั่งให้เปิดวาล์วน้ำเย็นออกมานะครับ ส่วนตัวพัดลมเองจะทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือ ตู้นี้เนี่ยนะครับลูกค้าเอาไปคุมเป็น AHU นะครับซึ่งเป็นมอเตอร์ที่ใช้กับใบพัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแรงม้า ซึ่งเป็นระบบไฟสามเฟสเราก็จ่ายให้มาก็คือสามเฟสเลย อาร์ เอส ที นะผมตัวนี้หลอดโชว์การทำงานของ ตัว ไฟที่วิ่งเข้ามาสามเฟสนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ off หลอด off ก็คือหยุดการทำงานอยู่นะครับ ไม่มีการทำงาน ส่วน run ตัวนี้ก็ ตัวพัดลมนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำงาน นะครับ พอเราบิดสวิตช์เป็น auto ไปปุ๊บมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวพัดลมมีปัญหาเนี่ยก็จะขึ้นโชว์ overload ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานไปนะครับ เป็นการ safety ในเรื่องของมอเตอร์พัดลมนะครับ มอเตอร์ตัวนี้อย่างที่บอกไปก็คือเป็นไฟสามเฟสขนาดสามแรงม้านะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดในการสั่งเปิดวาล์วซึ่งวาล์วก็จะเป็นวาล์วน้ำเย็นของ chiller นะครับผมที่ คอยเปิดปิดเอาน้ำเย็นเข้ามานะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็น thermo นะครับ thermo ก็ เมื่อตู้เราเอาไปติดตั้งในห้องปุ๊บตัวนี้จะจับ อุณหภูมิในห้องถ้าอุณหภูมินะครับมันได้ตามที่เรากำหนดเอาไว้สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราตั้งไว้ที่ยี่สิบห้า ถ้าเราตั้งเป็น auto เอาไว้นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันสูงกว่ายี่สิบห้ามันก็จะสั่งให้เปิด ในเรื่องของ วาล์วน้ำเย็นออกมานะครับ แล้วก็ กรณีของการ manual เราสามารถเปิด manual พัดลมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูวิธีการทำกันเลยเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู อุปกรณ์ข้างในกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราบิดมาที่ manual นะครับเราต้องการที่จะทำการ เปิดระบบ พัดลมให้มัน run ต่อเนื่องไปเลยนะครับ โดยเรา กดตัวนี้ เข้าไปมันก็จะเป็นการสั่งสตาร์ท ให้พัดลมทำงานก็เหมือนในเรื่องของคอยเย็นแอร์บ้านเราเราเปิดให้ปุ๊บเนี่ยเราเปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยพัดลมจะต้องทำงานก่อนถูกไหมครับก็คือทำงานก่อนปุ๊บแล้วเดี๋ยวความเย็นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งอุณหภูมิตัวนี้ ก็เปรียบเสมือนกับตัวนี้ thermo นะครับถ้าสมมุติว่าในกรณี manual เนี่ยพัดลมมันจะทำงานตลอดแล้วก็ตัวนี้ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิตอนนี้เรา test อยู่ในห้องออฟฟิศนะครับซึ่งอุณหภูมิในตรงนี้เนี่ยก็จะติดแอร์แล้วก็ อุณหภูมิมันต่ำ นะครับต่ำกว่า ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เลยไม่เปิดวาล์วน้ำเย็นเข้ามานะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้อุณหภูมิในห้องนี้เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาสมมตินะครับ เราบิดไปที่ สิบห้า ปุ๊บเนี่ยสมมติเราต้องการให้อุณหภูมิ ในห้องนี้อยู่ที่ สิบห้า เราสังเกตได้เลยว่าตอนนี้อุณหภูมิในห้องเราเนี่ย มันยังไม่ถึง สิบห้า มันก็จะสั่งเปิด ระบบวาล์วน้ำเย็น นะครับเพื่อให้น้ำเย็นวิ่งเข้ามาในคอยอย่างที่บอกแล้วก็ตัวพัดลมตัวนี้ที่ทำงานอยู่เนี่ยมันก็จะดึง ความเย็นใน คอยที่เป็นน้ำเย็นเนี่ย เป่าออกมาให้เรานะครับมีความเย็นในห้องเป็นการปรับอากาศนั่นเองนะครับผมก็คือทำให้ เราเย็นเพราะว่า ในพวกในห้างต่างๆเนี่ยห้างสรรพสินค้าเราจะเห็นเลยก็จะมีท่อแอร์ท่อดักนะผมเราก็จะใช้ระบบพวกนี้เนี่ยนะเป่าลงมา แล้วก็ เป็นการเช็คอุณหภูมินั่นเองนะครับในห้องตรงนั้น นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับพวกในห้องที่เป็น เกี่ยวกับห้องห้องที่เขาอยู่ในห้างแล้วก็เป็นบูธต่างๆที่อยู่ตามร้านต่างๆเนี่ย ร้านใครร้านมันเนี่ยส่วนมากจะใช้ระบบนี้นะครับ ก็จะคุมห้องสำหรับร้านแต่ละร้านเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนมากนิยมเอาไปใช้ในห้างนะครับในเรื่องของตู้ control ชุดนี้นะครับ แล้วก็ เมื่ออุณหภูมินะครับสูงถึงที่เราตั้งเอาไว้เราก็ สมมติเราหลอกมันนะครับถ้าอุณหภูมิถึงที่เราตั้งเอาไว้นะครับปุ๊บมันก็จะสั่งปิด มันก็จะเลี้ยงอุณหภูมิตามที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับเพื่อให้ ในห้องนั้นเนี่ยมีความเย็นตามที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองตอนนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบองศานะครับ ในห้องเราถ้ามันเกิน มันก็จะสั่งปิด ประมาณนี้ไม่เกินประมาณ สองถึงสาม องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto นะครับถ้าเป็น auto จะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือเมื่อสักครู่นี้เราจะต้องมากด หยุดเอง นะครับตัวนี้พัดลม แต่ถ้าเป็น auto นะครับเมื่อเราบิดไปที่ auto ปุ๊บ นะครับเราบิดไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่า อ่ามันจะทำงานทันทีเลยพัดลมทำงานให้เราต่อเนื่องไปเลยซึ่งกรณีนี้ถ้าเป็น auto ไฟดับไฟกลับมาปุ๊บมันจะทำงานให้เราเองอัตโนมัติไม่ต้องเดินมากด start stop นะครับเพราะนั้นเมื่อเราเดินเข้ามา ในห้องเราอยากจะเปิดแอร์เราบิดไปที่ auto ปุ๊บระบบทำงานให้เราเลยอัตโนมัติส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะครับมันก็จะทำงานให้เราแบบนี้แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเมื่อเรา off เราก็หยุดแค่นี้นะครับเราปิดแอร์กลับบ้านสมมติว่าเราเลิก งานหรือว่า ห้างปิดแล้วเนี่ยเราปิดร้านปิดอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ปิดตัวนี้ได้เลยหรือสำนักงานของเราเนี่ยนะผมเราต้องการปิดแอร์ในห้อง เราก็บิด off ไปแค่นั้นเองจบเลยพอถึงเวลาปุ๊บก็มาเปิด auto ปุ๊บถ้าอุณหภูมิไม่ได้ มันก็จะสั่งเปิดวาล์วน้ำเย็นเข้ามาถ้าอุณหภูมิได้ก็สั่ง หยุดไป ความเย็นก็จะถูกเลี้ยงอยู่ตามที่เรากำหนดเอาไว้ในกรณี auto แบบนี้ นะครับตัววาล์วตัวนี้เองก็จะเป็นรุ่นที่สามารถที่จะทำการ เปิดแบบ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเป็นการปรับเปอร์เซ็นต์ได้ก็คือเหมือนการรีวาล์วตัวนี้สามารถรีได้ให้น้ำออกมากออกน้อยสามารถทำได้เพราะตู้ control ของเราออกแบบมาดีไซน์มา สำหรับตัววาล์วรุ่นนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับผม คราวนี้เมื่อเราเปิดมาเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเลยก็จะเห็น ชุด control ต่างๆที่อยู่หน้าตู้ตัวนี้นะครับ wiring เก็บลงรางอย่างดีนะ แล้วก็สะดวกสบายในเรื่องของการแก้ไขนะครับแล้วก็เรียบร้อยสวยงาม ระบบกาวเรามีให้หมดนะครับกาวตรงนี้ก็จะเป็นกาวในเรื่องของการป้องกัน นะครับการ รั่วไหลนะครับเพราะว่าตู้จะเป็นโครงเหล็กถ้าเกิดมีการช็อตมีอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีคนมาจับตู้หรืออะไรพวกนี้ก็ อาจเป็นเป็นอันตรายได้ถ้าเกิดเราไม่ต่อระบบกาวเอาไว้นะครับผมเพราะว่าตามมาตรฐานนะครับของ วิศวกรรมแล้วต้องมีกาวนะครับเราจะลิงก์ให้หมดเลยถึงฝาตู้ตัวนี้ นะครับแล้วก็ด้านเข้าเองอย่าลืมด้านเข้าเองก็คือ input นะครับผม เดี๋ยวเราซูมเข้าไปก็คือ input ตัวนี้เนี่ยนะครับไฟเข้าสามร้อยแปดสิบโวลต์ อาร์ เอส ที Neutral นะครับแล้วก็กาว ตัวนี้จะต้องมีกาวมาด้วยนะครับก็คือกาวมันจะลิงก์ระบบทั้งหมดนะครับวิ่งไปที่ตัวมอเตอร์ของตัว AHU ด้วยแล้วก็ตัวตู้ control ด้วยนะครับผมก็จะลิงก์ถึงกันหมดนะครับ ก็เป็นความปลอดภัยนะครับส่วนตัวนี้ก็ต่อไปที่ตัวพัดลมมอเตอร์นะครับที่เป็นสามแรงม้าไฟสามเฟสตัวนี้นะครับ ก็ต่อไปก็คือถ้าถ้า ต่อเรียบร้อยปุ๊บเราสั่งเมื่อกี้ก็คือพัดลมเราจะทำงาน ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดเปิดวาล์วนะครับ ชุดวาล์วน้ำเย็นก็จะเข้าตรงนี้เลย เราก็จะมี mark บอกหมดเลยครับ เราจะออกแบบตามรุ่นของตัววาล์วนะครับ ซึ่งลูกค้าจะต้องส่งสเปคในเรื่อง ในรุ่นของตัววาล์วหรือ ในเรื่องของ การทำงานของตัววาล์วมาให้เรา เราจะดีไซน์ระบบ control ให้ เราต้องดูตามสเปคของตัววาล์วแต่ละรุ่นนะครับ เพราะจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถัดมาเนี่ย ด้านบนนะครับผม ด้านบนก็เป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ power สามเฟส ด้านบนตัวนี้ป้องกันในการ short circuit ของตัว มอเตอร์พัดลมนะครับสามเฟสของเรา ชุดนี้ก็จะเป็นชุด magnetic แล้ว overload overload อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่ากระแสมันเกินมันจะ protect ให้เรานะผมเราก็จะต้องปรับตั้ง overload ตัวนี้ นะผมให้มัน ตรงกับสเปคของตัวมอเตอร์ของเรานั่นเองนะครับเมื่อเราปรับเรียบร้อยแล้วก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ overload มันจะทำงานตอนไหนนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมันทำงานอยู่นะครับผมและเกิดมอเตอร์เราขัดข้องมันมีปัญหามันร้อนจัดหรือว่า อะไรไปติดใบพัดใบพัดไม่หมุนหรืออะไรพวกนี้นะผมมันจะเกิด overload ขึ้น พอเกิด overload ขึ้นปุ๊บทุกอย่างจะหยุดการทำงาน แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะตัดการทำงานทันที เพราะว่า มอเตอร์เรามีปัญหาเราต้องไปเช็คมอเตอร์ก่อนนะครับ มันจะขึ้น overload แบบนี้เราไม่สามารถที่จะทำงานอะไรได้พัดลมก็ไม่ทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้น เเราจะต้องไปเช็ค มอเตอร์ของเราให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกิดเกิดปัญหาตัวนี้เรามากดปุ่มนี้ปุ๊บระบบก็จะกลับมาทำงานให้เอง auto อย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเป็น auto อยู่นะครับ ต่อให้เรากด reset หรือถ้าไฟดับไฟกลับมาปุ๊บ ระบบจะทำงานให้เองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการ reset อะไรทั้งสิ้นนะครับผม ประมาณนี้ คราวนี้ด้านบนนะครับเป็นเบรกเกอร์ control นะครับในการ เอาไว้สำหรับป้องกันไฟสามเฟสหรือไว้ดูนะครับ ในกรณีตัวนี้ก็คือ ไฟมาครบหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นเบรกเกอร์แต่ละโซนนะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าสมมติว่า อันนี้ปุ๊บไฟหายไปเราก็จะรู้เลยว่าเฟสไหนนะครับ ไฟหายไปนั่นเองนะครับ ส่วน ด้านขวามือสุดตัวนี้นะที่เห็นว่าขึ้นอยู่ก็คือตัวนี้จะเป็นการเปิดวาล์วอย่างที่บอกไป มันจะเปิดวาล์วที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถกดเซต ตัววาล์วตัวนี้ได้ ถ้าเราต้องการให้มันเปิดวาล์วแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปิดครึ่งเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเกิดอยากจะให้มัน ลดลงนะครับ สมมติว่าเราต้องการให้มัน เปิด นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถเซตได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ดีไซน์มาสำหรับ การเปิดปิดวาล์วรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมเป็นวาล์วรุ่นที่สามารถ ปรับ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเลือกได้นะครับเราจะต้องตั้งเอาไว้นะครับสมมติ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะครับก็คือตัวนี้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วาล์วจะเปิดแค่ครึ่งเดียว นะครับมอเตอร์วาล์วที่ปล่อยให้น้ำเย็นเข้ามาเนี่ยมันจะเปิดแค่ครึ่งเดียวนั่นก็คือเป็นการหรี่วาล์วให้น้ำเนี่ยออกมาแค่ครึ่งเดียวแค่นั้นสามารถทำได้ กับชุด control วาล์วตัวนี้นะครับผมถัดมาด้านล่างตัวนี้นะผมก็คือจะเป็น รีเลย์ control นะครับเบรกเกอร์ control แล้วก็ชุด หม้อแปลงนะครับที่เอาไปใช้กับระบบ control ที่เราต้องยิงคำสั่งไปที่ตัววาล์วด้วยนะครับก็จะเป็นชุด control ทั้งหมดในตัวนี้นะครับตามที่เราเห็นตรงนี้เลย นะครับมีอยู่เท่านี้นะครับในเรื่องของระบบตัวนี้นะครับเรา ต้องการให้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เซตไปนะครับเราก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าเราต้องการให้วาล์วมันเปิดเต็มที่เลยก็คือเปิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเปิดสุดปิดสุดนะครับ ในกรณีเราเซตเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ประมาณนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ บวกลบไป ศูนย์จุดหนึ่ง หรือเราจะเซตพอดีก็ได้นะครับ พอ ระบบนะครับมันทำงานมันก็จะจ่ายไฟให้กับตัววาล์วของเราให้มันเปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับตู้นี้ครับผมก็ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรนี้ หรือจะเป็นลิงก์ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสามารถ
I'm walking alone, the streets are empty.
กดและสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับจะมีทั้งลิงก์นะครับ เว็บไซต์เว็บเพจ
The only thing I can see is my own silhouette.
ช่อง YouTube นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลย ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็เข้าไป
I'm getting stronger, step by step.
ติดตามนะครับแล้วกด กระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผมถ้าไม่อยาก
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
พลาดคลิปวิดีโอถัด ไปนะครับสามารถที่ จะ กดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งทิ้งเอาไว้เลยเราจะ
I've been flying from town to town,
มีอัปเดตระบบ ต่างๆลงไปตลอดเลยนะผมเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาดูและสอบถาม
from London to Taiwan.
เพราะว่าจะมีระบบ
I've been all around the globe trying to protect
ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะผมโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
your soul.
ครับสวัสดีครับ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.